อะโวคาโดพันธุ์แคระเป็นพันธุ์ใหม่ที่โดดเด่นด้วยการเจริญเติบโตแข็งแรง ความแคระ ดูแลง่าย เหมาะสำหรับเกษตรกรรมในเขตเมือง ต้นเริ่มให้ผลตั้งแต่ 8 เดือนหลังปลูก ซึ่งเร็วกว่าอะโวคาโดพันธุ์ดั้งเดิมอย่างมาก เมื่อเข้าสู่ช่วงผลผลิตที่มั่นคงตั้งแต่ปีที่ 2 เป็นต้นไป อะโวคาโดพันธุ์เตี้ยสามารถให้ผลผลิตได้ 120-200 กิโลกรัมต่อต้นต่อฤดูกาล ขึ้นอยู่กับการดูแลและสภาพอากาศ ผลอะโวคาโดพันธุ์เตี้ยมีน้ำหนักเฉลี่ย 300-600 กรัมต่อผล โดยบางผลที่ได้มาตรฐานอาจหนักถึง 700 กรัม โดยเฉพาะในต้นที่โตเต็มวัยและได้รับปุ๋ยอย่างเหมาะสม ผลมีลักษณะทรงยาวหรือค่อนข้างกลม เปลือกสีเขียวมัน เนื้อหนา มัน และมีเส้นใยน้อย ซึ่งเป็นที่ต้องการในตลาดเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ด้วยเทคนิคการตัดแต่งกิ่งที่เหมาะสมและการใส่ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ ต้นสามารถให้ผลผลิตที่มั่นคงและสูงต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ด้วยผลผลิตที่มากและคุณภาพผลที่ยอดเยี่ยม เปลือกเขียว เนื้อหนา มัน และมีเส้นใยน้อย อะโวคาโดพันธุ์เตี้ยถูกประเมินว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนสำหรับเกษตรกร ขายต้นพันธุ์อะโวคาโดพันธุ์เตี้ย ต้นเตี้ย ดูแลง่าย ให้ผลเร็ว ผลผลิตสูง 120-200 กิโล